ครับสวัสดีทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ CoachKeyboardZ ครับ เผยเมนูญี่ปุ่นสุดโปรดโภชนาการเพียบครับตองกวินทร์ ธรรมสัจจานันท์ครับผู้รักษาประตูของคอนซาโดเล่ซัปโปโรหลังจากฝึกซ้อมกับทีมในช่วงเช้าเสร็จสิ้นนะครับ ได้แวะมากินข้าวที่ทางสโมสรได้เตรียมไว้ก่อนเจ้าตองจะอัพคลิปลงในอินสตาแกรมของตัวเองครับพร้อมให้นิยามแคปชั่นว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ชื่นชอบมากๆนั่นก็คือนัตโตะหรือคนไทยเรียกว่าถั่วเน่ามันสุโก้ยมากๆครับ ในด่านสายเลือดไทยวัยสามสิบปีครับกล่าวในคลิปว่าอาหารญี่ปุ่นอย่างหนึ่งที่ผมชื่นชอบมากๆเลยซึ่งเหมือนอาหารประจำชาติของเขาเลยก็คือถั่วเน่าครับ หรือที่ญี่ปุ่นเรียกกันว่านัตโตะซึ่งมันเป็นถั่วหมักครับเวลากินก็จะติดปากมากๆเลยแต่ถ้ากินเปล่าๆไม่อร่อย แต่ในถุงเขาจะให้ซอสเหมือนโชยุกับมัสตาร์ดถ้าใส่ทั้งสองอย่างพร้อมกันต้องบอกเลยว่าอร่อยมากๆครับนอกจากนี้ครับนัตโตะยังมีคุณค่าทางโภชนาการและโปรตีนเยอะด้วยแถมยังช่วยลดคอเลสเตอรอลอีกด้วยครับซึ่งคนสูงอายุกินแล้วดีมันจะช่วยลดพวกไขมันในเลือดออกไปได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวสำหรับเพื่อนๆพี่น้องท่านไหนครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับข่าวนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาเพื่อคุยกับเราได้ครับและถ้าเกิดท่านนะครับที่ชอบคลิปของเราครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์จากทุกท่านนะครับจะเป็นกำลังใจให้กับพวกเรามากมายและถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารจากเราครับท่านสามารถกด subscribe กดติดตามพวกเราไว้ได้ครับสวัสดีครับ